สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 19 เมษายน 2566 วันนี้ตอนเย็นอากาศก็ค่อยยังชั่วขึ้นหน่อยนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกับคุณผู้ฟังนะคะ มีหลายท่านที่คงจะกำลังฝึกสมถะอยู่นะ หรือฝึกกำลังสติอยู่ จริงๆแล้วนี่ความสำคัญของการฝึกกำลังสติเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคนนะคะ เพราะว่าคนเราทุกคนเองเนี่ยก็ต้องมีการดำเนินชีวิตนะคะ ทุกๆคนนะอยากจะดำเนินชีวิตอย่างมีความสงบสุข ถึงแม้ว่าเราจะต้องทำงานติดต่อธุรกิจติดต่อเรื่องราวต่างๆ ซึ่งจะต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายหลายฝ่าย แต่อย่างน้อยในช่วงเวลาหนึ่งของคนเราเนี่ยเราก็ต้องการความสงบนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าชีวิตที่มีความสงบได้ทุกที่เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ถามว่ามีไหมมี ชีวิตที่สงบได้ทุกที่ ไม่ว่าเราจะอยู่ในเมืองใหญ่ เมืองเล็ก หรือเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยว หรือเป็นเมืองที่ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านนะคะ เราสามารถอยู่ที่ไหนแล้วเราก็สงบได้เนี่ยเป็นชีวิตที่ประเสริฐมากนะคะ ทีนี้เราจะสามารถทำให้ชีวิตเราเนี่ยสงบได้ทุกที่ได้อย่างไร ก็ต้องเริ่มต้นจากการฝึกกำลังสตินะคะ การที่เราจะมีชีวิตที่สงบ นั่นหมายความว่าเรามีสติในการดำเนินชีวิต การที่เรามีสติในการดำเนินชีวิตเนี่ยจะทำให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างถูกทาง ได้อยู่บนทางแห่งมรรคนะคะ ซึ่งเป็นทางที่พ้นทุกข์ คำว่าพ้นทุกข์ในความหมายของน้อยในวันนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราพ้นทุกข์ไปจนถึงนิพพานนะคะ มันหมายความว่าในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราจะไม่มีเรื่องราวร้ายๆหรือเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาถึงเรา หรือว่าไม่มีเรื่องวุ่นวายต่างๆมาทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นทุกข์หรือขัดเคืองใจนะคะ ตรงนี้ทุกคนสามารถทำได้นะ ทุกคนสามารถฝึกได้ ค่อยๆฝึกไปนะคะ เมื่อเราฝึกกำลังสติมาถึงจุดหนึ่งนะคะ เราจะมีสติที่เข้มแข็ง และเราก็จะมีสมาธินะ เมื่อเรามีสมาธิในการดำเนินชีวิตนะ เราก็จะมีปัญญาในการแก้ปัญหาต่างๆในชีวิต ในการจัดการอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะ มันก็จะทำให้เราไม่ถูกอารมณ์นั้นมาข้องเกี่ยวในความรู้สึกนะคะ มันก็จะดำเนินชีวิตไปแบบเขาเรียกว่า อยู่กับความ อยู่กับความว่างที่ปราศจากอารมณ์ไม่พอใจ ปราศจากอารมณ์พอใจตรงนั้นได้นะคะ แต่ทุกอย่างต้องเริ่มต้นจากการฝึกกำลังสติ นะคะ การฝึกกำลังสตินี้ทำได้ทุกที่นะคะ ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะคะทำได้ตลอดเวลาเพราะเราหายใจ เครื่องมือก็คือลมหายใจของเรา เราจะฝึกได้เพราะเรามีลมหายใจ ถ้าไม่มีลมหายใจแล้วฝึกไม่ได้นะคะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราฝึกกำลังสติเนี่ย เป็นเวลาที่เขาเรียกว่ามีคุณค่าสำหรับตัวเราเองนะ ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมลมหายใจของเรานะคะ นะ เพราะว่าลมหายใจนี่คือเพื่อนแท้ ลมหายใจนี่เปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ เชื่อไหมคะ แค่ลมหายใจนี่แหละ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้นะ เปลี่ยนไปในทางที่ดีด้วยนะคะ ถ้าเราทำอย่างถูกวิธีนะ ดังนั้นเนี่ยทุกคนควรจะเริ่มฝึกกำลังสติ นะคะ ให้เรามีสติเข้มแข็ง ให้เรามีสติระลึกรู้ตัวอยู่กับตัวเอง อย่างดีอย่างเข้มแข็ง เมื่อเรามีกำลังสติ ดีขึ้นนะคะกำลังสติมากขึ้น เขาเรียกว่ามีสมถะนะ มันก็จะเป็นบาทพื้นฐานของการมีสมาธิ เดี๋ยวมันจะมีสมาธิเอง เราไม่ต้องอยากว่าเราจะมีสมาธิ เราไม่ต้องไปอยากว่าเราจะสงบนะ เราไม่ต้องไปหวังผล จากการที่เรากำลังฝึกสติ เราแค่ทำหน้าที่ ฝึกดูลมหายใจ และก็บริกรรมพุทโธ อยู่กับลมหายใจ เราทำหน้าที่แค่นั้น เราไม่ต้องไปอยากสงบ เราไม่ต้องไปหวังผลที่เฮ้ยฉันอยากสงบ ฉันอยากจะรู้ว่าความสงบมันเป็นยังไง ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องนะคะเนื้องานจริงๆของทุกๆคนที่จำเป็นสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัย ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นคนแก่ เราต้องมีสตินะคะ เนื้องานที่ทุกคนควรจะต้องมีก็คือการฝึกกำลังสตินะคะ ฝึกกำลังสติ ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นท่านั่ง ท่ายืน ท่าเดิน ท่านอน ท่าวิ่ง ทำได้หมดเลยนะ ในขณะที่เราทำงานเราก็ฝึกได้นะ ในขณะที่เราทานข้าวเราก็ฝึกได้ ในขณะที่เราเดินทางเราก็ฝึกได้นะคะ ในขณะที่เราออกกำลังกายเราก็ฝึกได้ ในขณะที่เราอาบน้ำนั่งส้วมเราฝึกได้หมดเลยนะคะ การฝึกกำลังสติเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญ นะ เป็นสิ่งที่ทำให้เรา ระลึกรู้นะ การมีสติที่แท้จริงนะคะ จะทำให้เรามีสมาธิ จะทำให้เราอยู่กับปัจจุบัน จะทำให้เรามองเห็นปัญหา ที่แท้จริงที่มันกำลังเกิดขึ้นนะคะ เมื่อกำลังสติเรามากขึ้นนะคะ เราจะมีสมาธิเองนะเราจะมีสมาธิเอง ทีนี้เนี่ยถามว่าสมาธิเกิดตอนไหนเกิดตอนที่นั่งไหมไม่ สมาธิเกิดได้ทุกที่ เกิดได้แม้กระทั่งลืมตาหลับตานะแต่วิธีการฝึกแรกๆเลยเนี่ยหลายคนก็จะใช้วิธีการนั่งสมาธินะคะนั่งสมาธิหลับตา อันนั้นเป็นขั้นเริ่มต้นนะเป็นขั้นเริ่มต้นก็ทำแบบนั้นถูกแล้วนะคะทำแบบนั้นถูกแล้ว แต่ที่เพิ่มเติมแต่ที่น้อยเพิ่มเติมเข้ามาก็คือการ ที่เราอาจจะนั่งรอตักบาตรนั่งรอคิวทำอะไรสักอย่าง หรือว่านั่งทำเล็บ หรือว่าผู้ชายอาจจะนั่งตัดผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็สามารถฝึกกำลังสติได้ในช่วงนั้น เมื่อเราฝึกกำลังสติมากพอนะคะมันก็จะเกิดสมาธิขึ้นมาเองนะทีนี้ถ้าหากว่าเรามีกำลังสมาธิ ที่ดีนะคะมันก็จะเกิดปัญญาเกิดขึ้น เราก็จะเห็นบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในจิต เราจะเห็นความคิด ที่มัน แวบมาเดี๋ยวเกิดดับเกิดดับเกิดดับขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็น แล้วใครเห็น แล้วเราก็จะสงสัยว่าใครเห็นความคิดเอาแล้วคนที่เห็นความคิดเป็นใครอันนั้นเขาเรียกว่าผู้รู้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าผู้รู้ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้นะคะไม่มีตัวตนนะคะตรงนี้แหละมันจะเกิดปัญญาต่อมานะคะ เราทำให้เห็นแค่นี้ก่อนนะคะคือน้อยไม่อยากจะพูดยาวออกไปเยอะนะคะเพราะว่า อาจจะมีผู้ฝึกใหม่ผู้ฝึกกำลังสติใหม่ที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของการฝึกสมาธินะคะในขณะที่เราฝึกกำลังสติอยู่เนี่ยพอมันเกิดสมาธิเกิดขึ้นเนี่ย บางคนนะคะบางคนก็จะเห็นความคิด เห็นความคิดมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับ แล้วก็ แยกเรากับความคิดได้ตรงที่เป็นความคิดเกิดดับเกิดดับนั้นเขาเรียกว่าอาการของจิตนะคะหลายคนสงสัยว่า เราเห็นความคิดแล้วคนที่เห็นความคิดนี่เป็นใคร <laughs> มีไหมมีมันต้องมีแหละคนที่ฝึกใหม่ต้องมีนะคะพอเราเห็นความคิด แล้ว เรามีสมาธิเรา ก็จะถามตัวเราเองว่าแล้วคนที่เห็นความคิดนี่คือใคร นะคะมันจะมีอาการแบบนี้อันนี้ก็คือเราฝึกจริงแต่คนที่ไม่ได้ฝึกจริงเนี่ยจะไม่เห็นคนที่มีความรู้จำมาเนี่ยจะไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนนะแต่คนที่ลงมือปฏิบัติเนี่ยจะรู้ว่าอ๋อเนี่ยเขาเรียกว่าผู้รู้นะคะแต่การที่เราไปสงสัย นะคะว่าอันนั้นเป็นความคิดแล้วอันที่ คนที่กำลังเห็นความคิดนี่เป็นใคร เป็นเรา เราเป็นใคร ผู้รู้นะคะ พอเราสงสัยเท่านั้นแหละ คือเราออกจากสมาธิแล้วนะคะ แค่เราสงสัยน่ะ ก็คือเราออกจากสมาธิแล้ว เราต้องเห็นเฉยๆ รู้เฉยๆนะ รู้แบบไม่สงสัย รู้ว่า เออ นั่นคือความคิด ก็มันก็เกิดก็ดับ แต่เราไม่ส่งความรู้สึกออกไป เราไม่ส่งจิตออกนอกนะ เราไม่ไปนำสิ่งที่มันเกิดขึ้นเข้ามาปรุงแต่ง สงสัยฟุ้งซ่าน มันก็จะเกิดความสงสัย มันก็จะเกิดอารมณ์ มันก็จะออกจากสมาธินะคะ วันนี้เนี่ยจะไม่คุยลึกนะคะ คุยแค่ตอนเริ่มต้น เริ่มต้นก็คือการที่เราฝึกดูลมหายใจนะ บริกรรมพุทโธนะ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธนะคะ แล้วก็เอาความรู้สึกมาอยู่ที่กลางหน้าผาก แล้วก็หายใจ เห็นลมผ่านจมูกเข้า เห็นลมผ่านจมูกออกนะคะ ค่อยๆหายใจเข้า ค่อยๆหายใจออกนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เป็นการฝึกกำลังสติ เป็นการนำความรู้สึกของเราเนี่ยมาจับอยู่ที่กลางหน้าผากนะคะ กำหนดความรู้สึกมาไว้ที่กลางหน้าผาก แล้วก็สูดลมหายใจเข้า แล้วก็บริกรรมพุท ผ่อนลมหายใจออก บริกรรมโธนะคะ พุทโธไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อถึงระยะเวลาหนึ่ง มันจะเกิดอาการหนึบๆหน่วงๆอยู่ถึงที่กลางหน้าผาก เขาเรียกว่าจุดอุณาโลมนะคะ ก็คือเราต้องมีเครื่องอยู่ของสติ เราต้องมีเครื่องอยู่ของสติ เป็นบ้านของสติ เป็นเรือนของสติ เป็นเรือนใจนะคะ เขาเรียกว่ากายในกายนะ กายคตาสติ เราจะต้องฝึกให้สติอยู่ที่ มีสติอยู่กับเนื้อกับตัว ก็คือการมีเรือนใจนะคะ การมีเครื่องอยู่ของสตินะคะ สติถึงจะอยู่กับเนื้อกับตัว เมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น สติจะไม่เตลิด เพราะว่าสติมีเครื่องอยู่นะคะ ในขณะที่เราฝึกกำลังสติไปเรื่อยๆเนี่ย บางคนก็จะมีสมาธิเกิดขึ้น เมื่อมีสมาธิเกิดขึ้น สมาธิขั้นต้นนี่คือการเห็นนะ เห็นบางสิ่งบางอย่างนะ เห็นความคิดเกิดดับเกิดดับนะคะ เราก็จะเห็น เราก็แค่เห็น เราไม่ต้องไปสงสัยนะคะ เราก็แค่เห็น เราอย่าไปสงสัยนะคะ เพราะว่าการที่เราสงสัยเนี่ย มันจะทำให้มีนิวรณ์ มันทำให้เราออกจากสมาธินะคะ มันก็จะไปต่อไม่ได้ มันก็จะไปสมาธิขั้นสูงขึ้นไม่ได้นะคะ วันนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้ฝึกกำลังสติ เพราะกำลังสติเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกๆคน ทุกเพศทุกวัยนะ เมื่อเรามีกำลังสติเข้มแข็งนะ เราจะ มีจิตที่ตั้งรับแล้วก็สามารถแก้ปัญหา เราจะอยู่เหนืออารมณ์ ที่มันกำลังกรุ่นที่มันกำลังเกิดขึ้น หรือเราอาจจะ มีอารมณ์แต่มีไม่นานนะคะสามารถควบคุมอารมณ์ได้ อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากในการดำเนินชีวิตของแต่ละคน ซึ่งทุกคนต้องการความสงบในชีวิตถูกไหมคะ การที่เราค่อยๆฝึกกำลังสติ แล้วมีกำลังสติที่ดีกำลังสติเข้มแข็ง เรามีสมาธิมากขึ้น เราจะเกิดปัญญานะพอถึงขั้นนั้นนะคะ เราก็จะสามารถเห็นอารมณ์และความรู้สึกที่มันกำลังเกิดขึ้นได้ แล้วเราก็จะมีวิธี วาง มีวิธีละ อารมณ์ตรงนั้นได้นะคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ฟังได้ฝึกกำลังสติให้มากขึ้น ให้เข้มแข็งขึ้นมากกว่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะจะมาคุยถึงการที่เมื่อเรามีสมาธิเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งต่างๆที่มันมีอยู่ในสมาธิเนี่ย มันคืออะไร มันมีอะไร มันเป็นยังไงนะคะ แล้วเรามีวิธีการวางอารมณ์ความรู้สึกยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามในคลิปต่อไปนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังที่พยายามฝึกกำลังสติอยู่ ฝึกสมถะอยู่นะคะ เราอย่าไปกังวลในเรื่องของการรักษาศีลนะ อย่าเพิ่งไปกังวลตรงจุดนั้น เอาส่วนที่เป็นกำลังสติให้ได้ก่อน เมื่อเราฝึกกำลังสติดีแล้วนะคะ เดี๋ยวการรักษาศีลก็จะตามมานะ เราก็จะมีสติในการคิด จะมีสติในการพูด จะมีสติในการทำ เราก็จะไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ไปเบียดเบียนตัวเอง เพราะเรามีสติ นั่นแหละคือเราก็จะรักษาศีลได้ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะจำเป็นสำหรับทุกคน สติคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกคน และเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนตลอดชีวิตเลยนะคะ กรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามี สวัสดีค่ะ